ครับ
ครับ คำถามต่อมาครับอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของดัจญาลเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรหรือว่าอากีดะห์ความเชื่อของมุสลิมเนี่ยต้องเชื่อต่อดัจญาลเนี่ยอย่างไรครับ
เรื่องของดัจญาล มันมีหะดีษอยู่บทหนึ่ง ที่เราเองก็เรียนก็ท่องจำกันมากันตั้งแต่เล็กเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
หรือก็สอนบรรดาเด็กๆให้เอาดูอาเนี่ยไปอ่าน หลังอ่านอัตตะฮิยาหลังศอลาวาตเรียบร้อยแล้วนะก่อนที่จะให้สลาม อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินฟิตนะตินมาฮิยาตวัลมะมาต อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินฟิตนะตินอาซาบิลกับรอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินฟิตนะตินมาซีฮิดดัจญาลอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลมะซามิวัลมักรอม
ครับ
อาจารย์รอชิดินใช้ต้นนี้ไหม
ครับ
ก็เพราะว่าแต่ที่ถามเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะในคำรายงานดูอาบทเนี่ยนะ มีหลายสำนวน
อืม
ในบันทึกหะดีษซอฮีฮ์ต่างๆก็คือเป้าประสงค์ก็คือ ขอในสี่กรณีเนี่ยแต่ว่าสำนวน บางหะดีษเนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่ว่าให้ฟังไปเมื่อกี้นี้บางหะดีษก็ขึ้นต้นว่า อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินฟิตนะตินอาซาบิลกับริวะมินฟิตนะตินมะฮยาตวัลมะมาตวะมินฟิตนะตินมาซีฮิดดัจญาล
มีอัน
คือสำนวนมันอาจจะต่างกันไปเล็กน้อย
ครับแล้วอย่างที่ผมอ่าน
ไม่เป็นไรก็ซอฮีฮ์
อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินอาซาบิยะฮันนัมวะมินอาซาบินกอบลีวะมินฟิตนะตินมะฮยาวัลมะมาตวะมินฟิตนะตินมะซีฮิดดัจญาล
ก็ใช้ได้
ครับ
ก็ใช้ได้ก็คือในทำนองเนี่ยก็เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ถูกบันทึกในหลายบันทึกด้วยกัน
ครับ
ทีนี้ ผู้รู้บ้านเราบางคนก็เจอต้นนี้ก็เอาต้นนี้มาสอนเด็กก็ท่องไปในสำนวนนี้อีกคนหนึ่งไปเจอต้นนั้นก็เอาต้นนั้นมาสอนเด็กก็ท่องไปในสำนวนนี้
ครับ
บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาท่องไม่เหมือนเรานะ
แล้วมันมี
ไม่เป็นไร
อีกสำนวนหนึ่งอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินันมักซะมิวันมักรอม
อันนี้ก็เป็นสำนวนจากซอฮีฮ์บุคอรี
ครับแล้วไอ้อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันมีหลายสำนวนหลายสำนวนเนี่ยเวลาเราเอามาใช้จริงๆเนี่ยเราสามารถเอามารวมกันได้ไหม
คือเอาหลายสำนวนเอาหลายต้นเอามารวมกันทีเดียวเอาทีละต้นดิ
อืม
เอาทีละต้นเหมือนอย่างกับดุอาอิฟซิตาแหละสอนไว้หลายต้นดีๆทั้งนั้นแต่เวลาใช้ไม่ได้หมายความว่าแพ็ครวมกันเอา4ต้น3ต้นแพ็ครวมกัน3 in 1 2 in 1 อะไรงั้นอย่าแพ็คเองถ้านบีไม่ได้สอนให้แพ็คอย่าแพ็คเองนะเอาทีละต้น
ครับ
เพราะงั้นเอาละที่ผมบอกนี่ก็คือเดี๋ยวฟัง ผมอ่านแล้วเอ๊ะทำไมอาจารย์เขาอ่านแปลกอย่างที่เราเคยจำนะ
อืม
เพราะว่ามันมีหะดีษซอฮีฮ์เกี่ยวกับดุอาอย่างเงี้ยหลายสำนวนด้วยกัน ขอให้พ้นจากฟิตนะห์ในขณะที่มีชีวิตทั้งยามเป็นทั้งยามตายขอให้พ้นจากการทรมานในหลุมศพขอให้พ้นจากการล่อลวงของมาเซียอัดดัจญาลแล้วก็ขอให้พ้นจากนินันมะซามิวันมะกรอมจากการกระทำที่เป็นบาปและจากการเป็นหนี้สินที่ล้นพ้นตัว
ครับ
หนี้ที่เกินตัวหนี้ที่ไม่มีปัญญาใช้อย่างนั้นนั่น
อืม
แต่นี้หนึ่งใน ถ้อยความดุอาเนี่ยก็มีขอให้รอดพ้นจากมาเซียอัดดัจญาล
อืม
การล่อลวงของมาเซียอัดดัจญาล
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถามว่ามาเซียอัดดัจญาลคืออะไร ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเข้าใจว่ามาเซียอัดดัจญาล คือสัตว์ประหลาด ที่จะโผล่มาจากใต้ดินนะเด็กบางคนไปเข้าใจอย่างนั้นแม้กระทั่งตัวเราเองในเด็กๆก็เคยเข้าใจว่าโอ้โหสัตว์ประหลาดจะโผล่มาจากใต้ดิน
ครับ
มีตาเดียวอยู่กลางหน้าผากมีเขาด้วยมีอะไรต่ออะไรโอ้โหจินตนาการว่ากันไปต่างๆนานา แต่นี้ ที่ถาม มาเซียอัดดัจญาลคืออะไร
ครับ
เอาข้อมูล ที่ได้จากตัวบทหลักฐานดีกว่าอย่าไปเอาเรื่องที่คิดกันว่าสากันว่าจินตนาการกันว่าอาจจะผิดและอาจจะถูก ในทางภาษาก่อน ในทางภาษาคำว่า อัดดัจญาลเนี่ยมันมีความหมายว่าอัลกัซซาบ กัซซาบแปลว่าจอมโกหก
ครับ
double โกหกเลยอะ หรือยังไงโคตรโกหกเลย
ครับ
กัซซาบ ดัจญาลก็คือนี่แหละจอมโกหก
อืม
โคตรโกหก แต่นี้ เหตุที่ถูกเรียกว่ามาเซียอัดดัจญาลนี่ก็เพราะว่า ก่อนที่ โลกจะถึงการอวสานเนี่ย
ครับ
มันจะมีสัญญาณของวันกิยามัต หนึ่งในสัญญาณของวันกิยามัตก็คือการกลับมาของนบีอีสา ใช่ไหม
ใช่
นบีอีสาเนี่ยฉายาของท่านก็คือมาเซีย อะลัยฮิสสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าละยูชิกันนะใกล้เต็มทีแล้วเกือบแล้วนะ
ครับ
อายันซิลาฟีกุมอิบนุมารยัมในการที่ อีสาลูกของมารยัมจะลงมายังพวกเจ้านบีบอกมันใกล้เวลาแล้วมันเกือบแล้ว
อืม
หะดีษที่พูดเกี่ยวกับการกลับมาของนบีอีสาเนี่ยเป็นหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษในระดับซอฮีฮ์ เกรด A ว่างั้นเถอะ
ครับ
หะดีษที่ซอฮีฮ์ ในลำดับต้นเลย เพราะงั้นไม่ต้องสงสัยในสัญญาณนี้ก็คือ การกลับมาของนบีอีสา เป็นหนึ่งในสัญญาณของวันกิยามัต
วันกิยามะฮ์
แต่ในขณะที่บรรดาผู้คนรอคอยการกลับมาของมาเซียอะลัยฮิสสลามเนี่ย
ครับ
ก็จะมีบุรุษหนึ่งที่อ้างตนเองว่าข้านี่แหละคือมาเซียที่พวกเจ้ารอคอยกันอยู่
อืม
แต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าไม่ใช่นะพวกเจ้าต้องให้ดูให้ดีนะ ไอตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่มาเซียอะลัยฮิสสลามนะแต่มันเป็นมาเซียอัดดัจญาล
ครับ
นบีให้ฉายาของมันว่าไอเป็นจอมโกหก ไอเป็นจอมลวงโลก
อืม
มาเซียอัดดัจญาล
ครับ
ไม่ใช่นบีอีสานบีอีสาคือมาเซียอะลัยฮิสสลาม แต่นี่ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไง นะถ้าเป็นคนยุคก่อนเนี่ยอาจารย์รอชิดีน โอ้โห กว่าจะรู้ข่าวเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไหนเนี่ยที่เนาะเกิดเหตุการณ์ที่นู่นกว่าข่าวจะมาถึงเหมือนอย่างสมัยก่อนที่เขาเวลาไปทำฮัจญ์กันเนี่ยกว่าที่เราจะรู้ว่าคนไปทำฮัจญ์เขาวูกูฟกันวันไหนเนี่ยบางทีต้องรอให้เขากลับมาแล้วเพิ่งจะถาม
อืม
เขาไปเนี่ยก็45วันแล้วไปอยู่ที่นู่นอีกเป็นเดือนเดินทางกลับมาอีก45วันกว่าที่เราจะรู้ข่าวว่าเขาจะแบบวูกูฟกันวันไหนใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแล้วถามว่าในยุคปัจจุบันล่ะ เกิดเหตุการณ์อะไรที่ไหนอะไรยังไงโอ้โห รู้ทันควันเนี่ยในยุคสุดท้ายเนี่ยถ้า มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยอ้างตัวว่าเขาเนี่ยแหละคือมาเซีย คือนบีอีซาอะลัยฮิสสลามที่พวกเจ้าทั้งหลายรอคอยกันอยู่เราจะรู้ได้ไงนบีอีซาจริงหรือไม่จริงหรือจะเป็นมาเซียอัดดัจญาลแต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เรียงให้ฟังบอกมาเซียอัดดัจญาลไอตัวนี้จะมาก่อนที่มาเซียตัวจริงจะมาก่อนที่มาเซียอะลัยฮิสสลามจะมาไอตัวจอมโกหกเนี่ยจะแอบอ้างตนเองว่าตนเองนั้น เป็นนบีอีซาที่รอคอยกันนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้ข้อสังเกตว่าคนคนนี้ไอตาของมันเนี่ยตาขวาของมันเนี่ยจะปูดโปนเหมือนกับมีเม็ดองุ่น องุ่นเนี่ยมาอยู่ ตามันโปนอ่ะ
ครับ
เหมือนเป็นเม็ดองุ่นน่ะอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ตาดำอยู่ในตาขาว ปกติเนี่ยตาขาวอยู่ในตาขาวอยู่ในตาดำ
ในตาดำ ครับ
คือต่างจากคนโดยทั่วไป
อืม
คนโดยทั่วไปอาจารย์โรชดีนดูดิ
ตาดำอยู่ในตาขาว
ใคร
คนทั่วไป
คนอาจารย์นะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหมแล้วตาตัวเองอะ
ครับ
มองตาตัวเองไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
ต้องใช้กระจก ต้องใช้กระจกถึงจะรู้ว่าลูกตาตัวเองเป็นยังไงคือคนทั่วไปเนี่ยปกติธรรมชาติของคนก็เนี่ยตาอย่างนี้แหละแต่ถ้ามันกลับขั้วกัน ไอ้ตาขาวไปอยู่ในตาดำ
อืม
อย่างเงี้ยตาปูดโปนแล้วตาขาวไปอยู่ในตาดำอีกหะดีษหนึ่งอธิบายความว่าที่หน้าผากของอัดดัจญาลเนี่ยจะมีอักษรกาฟ ฟา
รอ
รอ อ่านว่า กุฟรุน ถ้าเป็นคำกริยากาฟารอแต่ว่าปฏิเสธกุฟรุนก็คือ
ครับ ผู้ปฏิเสธ
การปฏิเสธกุฟรุน
ครับ
ก็จะมีอักษรเนี่ย อักษรเนี่ย ที่จะมีที่หน้าผากคือมันจะมีสัญลักษณ์ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้สังเกตและนบีบอกว่าคนเนี่ยจะมีอิทธิฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ถึงขนาดว่าใครที่สวามิภักดิ์มันเนี่ย ก็มันก็จะให้ความอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าใครไม่เชื่อมันโอหังปฏิเสธมันมันจะให้ความแห้งแล้งอยากเห็นสวรรค์ไหมเปิดสวรรค์ให้ดูอยากเห็นนรกไหมเปิดนรกให้ดูนี่ถ้าคนอย่างนี้มาในยุคปัจจุบันเนี่ยนะ ถามว่าชาวบ้านชาวช่องจะทำกันยังไงอะ
อืม
ขนาดเห็นต้นกล้วยเนี่ยออกปลีกลางต้นนะเอาเลย ขอช่วยลูกช้างลูกม้าลูกหมีลูกวัวลูกควายได้เถิดนะ เห็นปลาไหลเผือกอ่ะ มันผิดธรรมชาติของมันนะผิดเอาแล้วช่วยละเอาแล้วก็ถ้าคนอย่างนี้มาล่ะไม่ไปสวามิภักดิ์มันหมดเลย มีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจมีอะไรต่ออะไรเพราะงั้นเนี่ยนบีเตือน
อืม
ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยขอให้รอดพ้นจากการล่อลวงของมาเซียอัดดัจญาล
ครับ
นะก็ในยุคเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้สิ อาจจะตายไปก่อน
อืม
ไม่ทันเจอแล้วลูกเราล่ะหลานเราล่ะเพราะงั้นคำสอนของท่านนบีที่สอนให้ขอดุอา หลังจากอ่านอัตยาเสร็จศอลาวาตเรียบร้อยแล้วขอให้พ้นจากมาเซียอัดดัจญาลเนี่ยเราก็ยังต้องสอนให้ลูกให้หลานของเราได้ขอดุอาอย่างนี้แล้วก็พร่ำสอนให้ลูกให้หลานให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจถึงพิษภัยอันตรายไม่ใช่ลูกเราไปเป็นลูกสมุนไปสวามิภักดิ์ต่อมาเซียอัดดัจญาลหรือเป็นหนึ่งในนั้น ก็ต้องบอกกล่าว
อืม ครับ
ให้รู้
ก็เรียกได้ว่าความเข้าใจที่พี่น้องจะต้องเข้าใจคือว่าเรื่องของดัจญาลเนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เกิดขึ้นอย่างจริงๆนะครับแล้วก็ลักษณะของมันก็คือเป็น บุคคลที่มีความสามารถที่อัลลอฮ์ให้เฉพาะกับเขาเพื่อที่จะมาเป็นการทดสอบผู้ศรัทธาในยุคสมัยนั้น ครับ